สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับมาที่วัดดงนาเพลินครับย่ำค่ำย่ำแรงครับ เมื่ออื่นกับแม่นเมื่อรับทรัพย์แล้วเนาะครับเมื่อนี้ก็เลย มาโค้งสุดท้ายสุดท้ายอีหลีครับพี่น้องเมื่อนี้มาหาพระอาจารย์ดงนาเพลินครับว่าโหว่า อาจารย์เราสิมีแนวทางอย่างเราฝันบอหรือจังไหนครับแต่ว่าตัวเลขมีอยู่แล้วเนาะครับพี่น้องหลายมือหลายเว้นก็มีพิธีต่างๆอยู่นี่ สำหรับมื้อนี้ สิมีหยังเพิ่มเติมบ่หรือจังใดกับพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังน้ำกันครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
เป็นยังไงเนาะมื้อนี้มื้อสรุปหรือได้อาจารย์
แมนแมนแมนมือสรุปคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
มืออื่นรับทรัพย์
อาจารย์ฝันดีบ่ครับตั้งแต่นี้มานี่ตั้งแต่พี่น้องเพิ่นมาขอหวยขอเบอร์อยู่ในวัดเฮานี่ครับ
ครับ ฝันก็ธรรมดาอยู่
ครับ
บ่ฝันขอนบ่ฝันขอดคือหมดก่อน
บ่ฝันขอดติครับ
ฝันว่าก็เจ้าว่าให้เอาซี เอาแต่ฝันถ้าก็ได้3 5 5 3แม่นบ่
ครับ
เพิ่นว่าเอาซีใส่ๆก็ได้เอาใส่รถเด้อลูกว่าท่านผู้เฒ่ามาบอกก็เลยเอาใส่ท้าย3ล่ะว่าเพิ่นมาบอกกันนะ อันนั้นผู้เฒ่ามานั่งเคี่ยวหมากก็นี่ละอยู่เดินนี่ละตู้หม่องเก่าเฮาพุ่นหม่องเพิ่นเคยนั่งพุ่น
อ๋อครับ
มันก็เลยว่าให้เอาซีใส่ๆก็ได้
เพิ่นว่านั่นติ
ใส่ท้าย3
โอ้ อาจารย์เลือกมาใส่ท้ายสาม
เขาเจ้ามาบอกเขาเจ้ามาเว้ากันบ่อาจารย์
เขาจะบอกว่านั่งเล่นอยู่หั่นล่ะซุมผู้เฒ่า
ครับ
มันก็เลยเป็น3 4
ในฝันมันเอาไป
5 3 4ครับในฝัน
เลยเป็น534
แมน
ค่ะ
5 3 4แต่ว่าก็เรียกผู้มันก็เขามางวดหนึงอะนี่เนาะ
ครับ
จ้า
โอ้เรียกผู้มันก็ดีเรียกฝันเฮาก็ดีดิ
เขาสาม
เลขพุ่มนี่ก็ว่าพื้นบ้านเฮาวัดเฮาเนาะเลขพุ่มนี่คักอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แมน
386 3574เนี่ยบ่อาจารย์เลขพุ่มเนาะ
ครับ ครับ เรียกผู้เฮาก็คักแท้แน่นอนเดี๋ยวนี้เพิ่นก็วงกลมให้ตัวนั้นเนาะแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
386กับ74เพิ่นวงกลมให้คือ
จ้า
ก็สิก็วงกลมบ่ถือตัวแล้วก็บ่แม่นเนาะก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
จ้า
สิวงกลมบ่ถือตัวแล้วก็บ่แม่นเด้
อันนี้เลขฝัน เรามีหม้อมานี่มันหยังเนาะอาจารย์หม้อมา
โอ้ยแมวแล้ว
โอ้แมวมาแล้ววันนี้ท้องแดงท้องขาวเฮา
แมวน้อยแมวใหญ่นี่แล้วคาบเล่นมื้อนั้นมันบ่คาบง่ายๆเด้ มันนั่งหัวจุ่มกันอยู่มื้อนั้น
โอ้เพิ่นได้ตัวใดล่ะอาจารย์
โอ้
ก็เพิ่นก็ได้ตัวนั้นล่ะ86กับ7กับ57นะพ่อ
แมว 86กับ57ที่ครับเพิ่นเอามาสี่ใบบ่อาจารย์
ครับ ออกมา4ใบ อันหนึ่งข้างอยู่ใต้อันหนึ่งข้างอยู่เทิง อัน86ข้างอยู่เทิงอัน57ข้างอยู่ทางใต้
เอ้า
โอ้เป็นจุ่มไผจุ่มมัน
โอ้ อัน886อยู่ทางใต้อัน57อยู่เทิงอันละ2ใบก็เลื่อนปู
อืม
มาเบิ่งมันคาบแล้วว่าซั่นดอก แมวเล่นแล้วมันหัวก็ยางมันนั่งเผาอยู่นี่ว่าซั่นน่ะ
โอ้
โอ
ปู
เพิ่นเล่น้แล้วเพิ่นนั่งเฝ้า
อันหนึงอยู่ทางเทิงอันหนึงอยู่ทางใต้อ้าว
ปูก็เลยเป็นผู้จับไง ให้ปูเลยเป็นผู้จับมันจับให้ปูจับรถมันจับมันอยู่ทางใต้ก่อนนั่นน่ะ
ครับ
จับมันอยู่ทางใต้ได้86
อืม
จับมันอยู่ทางเทิงได้57
86สิบ่ลงล่างซะบ่น้อบาดนี้เนาะ86 68
ว่าจับได้ทั้งใต้ติ
เนาะ 86 68นี่บ่แน่เด้เนาะ
ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเนาะ
พี่น้องไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
เขียนเด้อเขียน นะ เขียนเมื่อไรเขียนไล่ๆกันลงมา
มันก็ บ่ไปไสมาไสมันก็มีผู้มาเอาผมก็มาเขียนไว้เนาะ
ครับ
ผู้มาเอาก็มีแต่ผู้คักนี่ล่ะเขาอยู่บ่เซาก็จักสิบ่เขียนก็บ่แม่นเนาะ
ครับก็เลยลงบอร์ดไว้เนาะเพราะว่า
ก็เลยลงไว้เลย
เลขขึ้นบอร์ดนี่เขาสูงวดเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเลขผมก็เลขตัวเดียวนั่นละแต่ว่าเลขขึ้นบอร์ดพุ่นมาเอาก็ บ่ลงให้เพิ่นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับเลขขึ้นบอร์ดแต่ละอาจารย์มากก็ได้ยังสี่เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าก็อยู่วัดในวัดเดียวกันคือเก่า
อยู่ในภูมิเดียวกันวัดเดียวกัน
ภูมิเดียวกันวัดเดียวกันมันบ่ได้ไปไส
ครับพี่น้องก็อย่าว่าเลขหลายตัวเด้อครับสำหรับเลขอาจารย์ฝันก็มีแค่534เนาะครับ
แม่น
แล้วก็แถมมากก็คือหม้อนี่แหละครับ
แมว
หม้อก็คือแมวครับ แมวจับขึ้นมาครับ ก็มี8657เนี่ยแหละครับ
แม่น
8657ส่วนต่อมากก็มันเลขของย่าอมอนมันว่าอาจารย์ครับ
โอ้ยย่ามอนมาแห้งเด้อ
บ่ครับ
ย่ามอนมาแห้ง บาทละ100ว่าซั่นได้ยินบ่ <laughs>
โอ้ บาทอร่อยมากจริงครับ
แห้งมาแห้ง
ว่าเป็นย่างแล้วแต่เพิ่นเนาะ
กับ04นี่
มาแห้งเตี้ยอาจารย์
มาแห้ง
763กับ04นี่มาแห้งล่ะเตี้ย
แม่นแม่นแม่นของงามอน อันไม่ออก
มันเข้ากันสองหม่องเลย
แพนเฮา
ครับ
แม่นอยู่แม่
อันนี้ก็อันนั้น พญาคอคอครับ
พญาข้างโคเข้าไป
พญาคอคอพี่น้องอาจสิสับสนอยู่
กาถิ่มบ่ได้ละนี่ก็ได้
ทิมบ่ได้ทิมบ่ได้พญาข้าง
งามครับพญาคอคอก็ได้
<laughs>
ตั้งแต่ก่อน
เอาก็เอาตัวมัน
ตั้งแต่ตอนงวดพุ่นนี้เนาะอาจารย์เนาะพญาคอคอเนาะ
โอ้นั่นเพิ่นละตั้งแต่ใดเท่าใดมาเท่าใดเพิ่นน่ะเราเฮ็ดไว้ให้ก็ได้ใช้ได้สอยย้อนเราอยู่
ครับ พญาข้างคกนี่เขาเกือบเคยเขาทุกงวดเลยแล้วบ่มันเกือบครับ
ก็ ญาติโยมเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่างวดนี้ที่มาจากไหนเขาก็บ่ฮู้
มักตัวใดชอบตัวใด มันเป็นวักไผวักมันอยู่ดอกเลขกัน
เพราะว่าพญาข้างคกนี่ก้อนหมูเลยครับ
ก่อนหมู่เลย
547135นี่ครับ
แม่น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 
ส พาโชคมาถ่ายก้อนหมูครับจองวดเลยครับ อันนี้ก็ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเนาะครับ ต้นตะเคียนครับต้นตะเคียนนี่679 43น้อยจากเนาะ
แม่น679 443ต้นตะเคียน
67943ลงมานี่ของแม่ย่าสมอนแม่นบ่ครับ
ของแม่ย่าสมร
870 38อ้าว
แม่น โอ้งวดนึงหันต้นตะเคียนที่เขา558น่ะ
โอ้ต้นตะเคียนมันบ่ครับ
ต้นตะเคียนที่เขาไปเห็น58แต่ว่าก็อย่าถิ่ม15เด้อเห็น15งามงาม
อันนี้ โอ้อาจารย์เห็นสิบหายบ่ครับ
ก็จะบอกก็นี่โอ้ก็ดี
อ๋อบ่เป็นหยังจังเขียนลงในหันก็ได้ครับ15เด้อพี่น้องตัวหนึ่งอาจารย์แล้วว่าเห็นอยู่ตะเคียนบ่ครับอาจารย์
เห็นอยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็ยังยั่งอยู่
โอ้อยู่ต้นตะเคียนเนาะเขียนลงเขียนลงเพราะอาจารย์เราเห็นครับ
แม่น
โอ้มีแต่เลขงามๆเด้อพี่น้องแต่ว่าอยู่ในนี้ต้องมีรางวัลครับ
แม่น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 บ่ถิ่มไปบ่ได้
ครับ
แต่ว่าญาติโยมเฮา
พี่น้องเพิ่นว่าห้วยเลขคือหลายแท้อันนี้ที่เขียนไว้ให้เบิ่งนี่ให้เลือกเอาครับ
เขาก็มื้อแลงเสียงเบิ่งเขาตัวใดก็เขาก็พวกฝันเนาะ
โอ้อันหอยต้องแต่งให้มันน้ำตาเทียนมันว่าอาจารย์
ของปูนั่นล่ะของปู่ฤาษีนินดำมันละ
โอ้ฤาษีดำ
โอ้ คงกับพันดีๆบ่แตก
โอ้แน่นอนเนาะเทียนเพิ่น
53 เล่า
อันนึงว่ามัน58หรือ56อ่ะนะ56บ่
56ครับ 65ครับ 65 56ครับ
68 68
อันนึง3หยังอ่ะ3 <laughs> 38คือหยัง328หรือ 358งานเราหอยไว้หั่นล่ะมัน
386
นั่นล่ะของเล่าล่ะ 386นะ
มามันก็บ่ขาดก็หอยไว้เรา
386นี่ละ
386กับ35นั่นน่ะกับ 74 นั่นน่ะ
386 แต่ว่า วันที่18เพิ่นว่าสิมานอนพี่ว่าซั่น แม่นบ่
ที่ 18เด้
เพิ่นว่ามานอนพี่ว่าวันที่19เป็นมื้อบุญเนาะ
โอ้ที่19มือบุญผาป้าบ่อาจารย์
บุญต้นดอกพาไอ้มานี่ล่ะมาทอดนี่ล่ะเมื่อวันศีลใหญ่ใกล้ฮอดนี่ล่ะ
บุญโอ้บุญต้นดอกผา
เป็นจังบุญเป็นจังบุญจังคุณแนวทางเขาให้ในกะไข่ แต่ว่าก็ บอกกับพี่กับน้องเฮาเนาะว่าถ้าผู้โชคดีอยาก กินจากทาสน้ำน้อแม่เนาะ
จ้า
กินทาสน้ำกันในบุญในกุศล
ห้วย ถือกหน่อยก็มาหน่อยถือกหลายก็มาหลายคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้เลขของเงินโอฤาษีดำมัน853
แต่ว่าหอยซ้ำกันนี่ชื่อเราว่า
ครับ
หอยซ้ำกันนี่ชื่อ
65ที่
386กับ35กับ74เลขฤาษีน่ะ
โอ้อยู่นี่แหละที่เอาเขียนไว้แล้วเนาะเห็นมันหอยอยู่ก็เลยไปทักซื้อดอกเรื่อง
ปู่ฤาษีเด้อเขาหนึ่งหันเนาะ
หรือหอยถือคู่ก็ว่าจักแล้ว5665
แม่นอยู่ ผู้ใด นั่นล่ะเบิ่งเอาเป็นแนวทางที่แนวอันเว้าสู่ฟัง
แล้วแต่โชคเนาะ
ญาติโยมเฮาฟังเอาเบิ่งเอาจาก YouTube เนาะ
ครับ
ผู้อยู่ไกล
แล้วแต่โชคดอกครับอันนี้ก็ได้
เบิ่งเอาจากแอดจาก YouTube เฮา FC เฮา แต่ว่าเลขว่าเราเขาดีดีดิ
ครับเลขผู้วัดเฮ้านี่เขาครับ
ผู้ โทรมาก็ได้
เข้าทุกงวดที่มาตาม
เขาทุกงวด งวดนี้กัน
ส่วนมากมาไทยสิแหละมันเขา
ปู่ย่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
แม่นะ
โอ้แม่แต่หมาก็ยังแซ่ซ่องสรรเสริญเนาะว่าออกแล้วว่าสั่นแซวแซวแล้ว
<laughs> ดูบ่ดอก กันญาติโยมมันลาเอามาปล่อย
โอ้พี่น้อง FC ก็ขอโทษหลายๆเด้อครับตอนนี้ก็มีเสียง แซ่ซ้องสรรเสริญแล้วครับ
<laughs> นี่ก็
ได้ยินเสียงฆ้อง
ฟังเลขฟังหยังเฮาแล้วล่ะ
มื้ออื่นมื้อรับทรัพย์มื้อโชคมื้อหมานแล้วเนาะ
แต่ว่าก็มีแต่บอกบุญบอกหยังญาติโยมเนาะมา
มื้อรวยแล้ว
วันที่18เป็นมื้อตั้งต้นมื้อที่เข้าเป็นมื้อทอดเนาะ
ครับ
ว่าถ้าผู้เพิ่นอยากกินอยากทานนำเนาะ
จ้า
ว่าทาง FC ทาง YouTube เฮามาสร้างศาลาซอยกันมันได้มีศาลายังไงขึ้นไปไว้นะ
18เป็นมื้อร่วมบุญว่าอาจารย์
แม่น
19เป็นมื้อทอดเนาะ
ก็เป็นมื้อทอด
ทอดถวาย
แม่นอยู่
บุญดอกผาที่อาจารย์
แม่นมื้อเช้าเกตูเก่าไฟมาให้2หลอด
ครับ
<laughs> พอได้ใส่ได้สอยน้ำเหล้าหั่นล่ะ
ครับ พี่น้องครับผู้ใดมี ใจใส่ศรัทธาอยากร่วมกินร่วมท่านกับเสื้อนใดเด้อครับเด้อตลอดเวลาครับ เบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ลงให้สุงวดสุงวดแล้วพี่น้องคือสีมีแล้วล่ะ
ลงให้แน่
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งในที่หลังครับ
เออ
ขอโทษเด้ออาจารย์นิมนต์
เขียนเบอร์โทรลงนำ
ว่างไว้หันเฮ้ย
จ้า เขียนเบอร์โทรลงนำบ่
เนี่ยเอาลงน้ำก็ได้
เขียนลงเนี่ยเอา
มันจังได้เที่ยเดียวรถ
เที่ยเดียวรถถ้าผู้เพิ่นจะกินอยากท่าน้ำเฮ็ดบุญ
ครับ
สำหรับวัดเฮา
ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้สรุปถ่ายคลิป
บังหมู่บ่
บ่ดอก
บ่
<laughs> เป็นแต่เฮ็ดยากนะ
สรุปถ่ายคลิปครับ ผู้วัดดงนาเพลินนะครับ
เงยขึ้น
โอเค ภูมิวัดดงนาเพลินครับเอาพี่น้องก็
เจ้า
จ้า
เขียนไว้เด้อครับ
จ้าขอบคุณค่ะพระอาจารย์
เขียนไว้ครับเขียนไว้ เลขพุ่ม386 3574ครับ ยาอมร76304ครับพญาข้างคก54 7135ครับพญาข้างคก
ย่าตะเคียน
ตะเคียน 67943ย่าสมร87038ขาดอันหนึ่งเลขฝันอาจารย์ เลขฝันอาจารย์534 8657
แมว
8657นั่นเลขแมว
เออ
เลขแมว
ครับเอาเขียนเพิ่มขอโทษได้ อันนี้ครบเลยเด้อพี่น้องครับสรุปเต็มครับเต็มชุดครับ
อืม
เต็มชุดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
วันที่16 ธันวาคม 2564ครับเลขภูมิวัดดงนาเพลินครับ
อืม
สรุปออกมาก็คือภูมิ386
อืม
3574ครับ ย่าอมร763กับ04ครับ พญาคางคกหรืออุทัยเทวี547135ครับ ต่อมากะ ตะเคียนครับเจ้าแม่หรือย่าตะเคียนนะครับ
อืม
67943ครับ ย่าสมร87038ครับถัดลงมานี่ก็เป็นเบอร์โทรของทางพระอาจารย์ครับ พี่น้องก็เขียนไว้นำเด้อครับเบอร์โทรเพื่อบางที่อยากโทรถามอาจารย์เกี่ยวกับ แนวทางครับหรือว่าอยากร่วม
ทำบุญ
ทำบุญกับทางวัดก็เชิญได้ตามนี่แหละโทรมาหาพระอาจารย์ทั้งสองเบอร์ครับ
อืม
ไต่ลงมาอีกเป็นเลขฝันครับเม็ดเดียวครับโดดโดดสามตัวตัวนี่แหละครับสามตัว534อันนี้ฝันแต่ตองวดนะครับอาจารย์ฝันแต่ตองวด แต่ว่าล่าสุดแมวครับท้ายสุดนะครับ
อืม
นางเอกของเรา
แมวนี่ ก็เข้าทุกงวดคือกันเด้อแมวนี่ครับงวดบางหนึ่งแมวว่าจับไห้แต่งวดนี้จับไห้ครับอาจจะเป็นบนเป็นล่างเลยครับเพราะว่า
อืม
จับได้ตัวใดก้อนอาจารย์
จับได้ตัว886เพราะว่ามันเอาลงมันเอาไว้ข้างล่างนี่
ได้
86เดี๋ยวไว้ข้างล่างมันว่าอาจารย์
เอาไว้ข้างล่างแต่ว่าหาเกตเอาไว้ทั้งทึ่งให้ปูเป็นผู้จับ
57 เอาไว้ทั้งเทิง
ให้ปูเป็นผู้จับ
โอ้ปูเป็นผู้จับผู้เปิดออกมาเบิ่งเนาะครับ
คัน แม่นคันมันจับบ่ได้เชิญปูไปรถดอก
อืมครับ
จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะเบิ่งน้ำกันนะซั่น
ครับครับ
8657เนาะค่ะเลขแมว
ครับเอา ก็พอสมควรแล้วเนาะ
อืม
ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ครับอาจารย์ลืมตัวว่าอาจารย์เน้นตัวใดครับตัวเลขอยู่เนี่ยอาจารย์มักตัวใดครับ
ทางเน้นๆนี่ ไม่เลขต้นตะเคียนเด้อ679นี่
679เนาะค่ะ
679ให้แม่นเลขฟันกับตัวเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เลขต้นตะเคียน679ให้แม่นเน้นกับ836น่ะ
ครับ
836
836เหรอที่ครับ
หญ้าม่อนก็ดีอยู่ก็เน้นหญ้าม่อนก็เน้นอยู่ วางเนี้ยเลข3ตัวนะครับไปก็มานี่ละ
ครับ
679 37 763 1ครับ3 386นี่ละเน้นสามตัวนี่ละ
ค่ะ
นี่ก็ในระหว่างนี่ละ
อยู่ในนี่เนาะอาจารย์เนาะ
พระอาจารย์สิมีหยังฝากพี่น้อง
แต่ว่า
FC บ่ค่ะ
โอ้ยมีแนวฝากกันชวนตอนเฮ็ดบุญมือบุญเท่าละ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผ่าน FC ผ่าน YouTube เฮาก็ได้โทรมาถามเบิ่งก็ได้ เป็นบุญวันที่ หาเงินสร้างสมทบสร้างศาลานี่ละให้มัน ได้แปลงได้สร้างขึ้นมา มันงามมันหยังขึ้นมันมีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ
จ้า
พระก็บ่มีหม่องอยู่หม่องเซามันหน่อยหม่องอยู่ ชวนญาติชวนโยมเฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะแม่เนาะวันที่19มื้อทอดวันที่18มื้อ
จ้า
ตั้งต้นในบ้าน
โอ้ตั้งต้นอยู่ในบ้านเนาะค่ะ
จะ ครับก็ขอมีตอนนี้แหละขอให้โชคให้มาในร่ำให้รวย นำกันมื้ออื่นให้มาเฮ็ดบุญนำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ้าวสาธุสาธ
ครับ
ุ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุให้พี่น้องเฮาโชคมานกันสุผู้ทุกคนนะครับ เด้อครับสำหรับ มื้ออื่นครับสำหรับมื้ออื่นน่ะมื้อรับทรัพย์ครับให้พี่ให้น้องโชคมานกันทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้ รวยๆเฮงๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
รวยๆเฮงๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ